ชาวนายุคใหม่ก้าวไกลไปกับโลกเขานะครับทำช่อง YouTube นะครับ สร้างเพจ ให้พี่น้องชาวโลกได้ดูเผื่อเขาจะเห็นใจว่าชาวนายากลำบากแค่ไหนนะครับคลิป ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ นี้ก็เป็นแนวทางนำเสนอให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับ บ้านนอกบ้านนอกนะครับ หากว่าเรามีอะไรดีๆในสวนหรือในที่นาเราก็นำเสนอไว้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ในเพจ แล้วก็ใน TikTok แล้วก็ใน YouTube Short นะครับซึ่งสุดาฟาร์มก็เพิ่งใส่ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ พี่น้องให้ไปติดตามดูนะครับ ให้ขวัญและกำลังใจชาวนา เพราะว่าการทำนาอาศัยผลผลิตจากการทำนาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ พี่น้องต้องใช้ต้นทุนนะครับ เลี้ยงวัวนะครับ เพื่อเอาขี้วัวมาใส่นานะครับ สร้างช่อง YouTube เพื่อจะมีรายได้เสริมนะครับ พี่น้องผมสนใจการเกษตร แล้วก็อยากจะนำเสนอผลงานที่ตัวเองทำแล้วมันเปลี่ยนแปลงขึ้น ไม่ว่าการทำนาทำสวนทำไร่พวกนี้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ผมก็จะนำเสนอให้พี่น้องชาวโลกได้ดูนะครับ พี่น้องก็ให้ติดตามช่องสุดาฟาร์มนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของจริงนะครับ ผมไม่ได้แสดงที่ไหนนะครับ ตื่นเช้ามา ผมก็ทำภารกิจมาที่นา แล้วก็ตัดหญ้าให้วัวนะครับ พี่น้อง แล้วก็เอามูลวัวนี้มาใส่พืชผักใส่กล้วย แล้วก็ใส่ข้าวในนาเลี้ยงแหนแดงนะครับ ขยายแหนแดงใส่ข้าว เมื่อเห็นข้าวสวยอย่างนี้ก็มีกำลังใจและข้อสำคัญที่สุดนะกำลังใจจากพี่น้องชาวโลกที่ติดตามดูสุดาฟาร์มนะครับ พี่น้องก็อยากจะให้ติดตามดูเยอะๆสุดาฟาร์มไม่ใช่เป็นดารา สุดาฟาร์มไม่ใช่เป็นรัฐมนตรี สุดาฟาร์มไม่ได้เป็นสสแต่สุดาฟาร์มทำด้วยมือตัวเองนะครับ มาเป็นชั่วโคตรนะครับ ก็เลยอยากจะเอาความรู้เอามวลประสบการณ์เหล่านี้นะครับ มานำเสนอให้พี่น้องชาวโลกได้ดูนะครับ ก็ให้ติดตามช่องบ้านบ้านเรานะครับ เราไม่ใช่ดาราเราไม่ใช่ผู้โด่งดังอะไรนะครับ พี่น้องเพื่ออยากได้รายได้เสริมแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าอาศัยทำนาอย่างเดียวเจ๊งนะครับ พี่น้อง ก็คลิปนี้พาพี่น้องดูนะครับว่า ผลงานของสุดาฟาร์มนะครับที่ทำนา นะครับข้าวก็สวยปีนี้เราหว่านอย่างเดียวนะครับ ก็ตั้งใจหากว่ามีกำลังพอจะทำนาปรังให้พี่น้องได้ดูอีกนะครับพี่น้องโดยใช้น้ำ จากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แต่ปัญหามากที่สุดนาปรังก็คือ นกนะครับพี่น้อง นกมา ตอนเช้ามาผมก็ต้องมาเฝ้า นะครับตอนเย็นก็มาเฝ้าทุกวันนะครับนี่คือปัญหาส่วนการทำไม่ยากนะครับทำนาปรังสวยกว่านาปีด้วยซ้ำนะครับพี่น้อง แล้วก็น้ำที่สุดาฟาร์มก็เพียงพอนะครับ แต่ เห็นนกมากินก็ท้อถอยเหมือนกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเราทำนาก็อยากได้ผลผลิตเพิ่มนะครับพี่น้องครับ ก็เลยนำเสนอคลิปนี้ว่าชาวนายุคใหม่ นะครับเรามาทำนา ทำสวนแล้วก็ช่อง YouTube เราทำเองเสนอพืชผักในสวนนี่แหละครับพี่น้อง ผมไม่มีโอกาสไม่มีเวลาไปเสนอที่อื่น คือทำตัวเองให้สำเร็จก่อนนะครับ จึงเดินไปที่สวนคนอื่น แต่สวนคนอื่นก็ไปดูเหมือนกันดูมาเพื่อปรับปรุงเพื่อประยุกต์ใช้ ในที่นาตนเองนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นแนวคิดของสุดาฟาร์ม อะตอนนี้ผมก็ไปติดต่อเปลือกมะพร้าวนะครับได้เป็นคันรถแต่ก็ยังไม่มีปัญญาเอามาได้ ถึงเอามาไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนนะครับพี่น้องอยากได้มาก นะครับเปลือกมะพร้าวก็เลยไปติดต่อที่โรงงานเอาไว้ นะครับ แล้วก็การทำนาข้อสำคัญนะครับอย่าเผา พี่น้องครับ หากว่ามีหญ้าสุดาฟาร์มก็มีแนวทางที่จะแก้ไข แนวทางการทำลายหญ้า ลงในคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็แก้ไขได้นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องอยากจะเป็นชาวนายุคใหม่ก้าวไกลไปกับโลกเขานะครับทำช่อง YouTube นะครับสร้างเพจ ให้พี่น้องชาวโลกได้ดูเผื่อเขาจะ เห็นใจว่าชาวนายากลำบากแค่ไหนนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ